สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมและ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ และแล้วผมก็ได้มาจนได้นะครับ ที่เคยพูดไว้ใน EP ก่อนๆหน้านั้น เกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ที่ชื่อว่า ห้วยตึงเฒ่านะครับ มาแล้วคราวนี้ผมมาแล้วนะ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาก็คือพาผู้โดยสารมานะครับ แล้วก็ได้ถือโอกาสมาตรงนี้เลยนะบริเวณที่เป็นหุ่นฟางนะครับเพื่อนๆซึ่งผมก็บอกว่าผมไม่ได้มาตรงนี้เนาะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันแจ๋วมากๆเพื่อน ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณบ่าย 2นะแต่ว่าวันนี้เป็นวันอะไร วันอังคารด้วยแหละ มันก็เลยแบบว่า คนยังไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็มีคนอยู่นะเรื่อยๆนะ ยังไงมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับยังไงก็ต้องมีคนนะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศโดยรอบๆก่อนนะ ตอนนี้มันบ่าย 2นะแดดเขาค่อนข้างเปรี้ยงๆนะ ร้อนนิดนึงแต่ว่า มันก็ยัง ชุ่มฉ่ำสมบูรณ์ด้วยต้นไม้นะ แล้วก็มีลำธารนะครับ ลำธารนู้นเข้าทะลุไปนู้นก็จะเป็นบึงใหญ่ๆนะ เป็นห้วยใหญ่ๆนะเนี่ยดูงี้กันแล้วกัน สวยไหมอย่างนี้ นะครับน้ำใสใสเลยนะ คือผมว่าน่าจะเป็นลำน้ำตามธรรมชาตินะเพื่อนๆตรงนี้นะ ดูต่อ นี่ตรงนี้เหมือนกันเนี่ย เป็นน้ำอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ยก็ ผมว่ามันจะเป็นน้ำที่ไหล จากดอยลงมานะผมเดาเอานะ คงไม่ใช่น้ำที่แบบ จาก ชุมชนหรือว่าอะไรหรอกนะ พอดูจากสังเกตจากสีของน้ำนะสะอาดนะดูสะอาดนะครับ นะเพราะเป็นทางนี้ก็เป็น เห็นไหมเป็นห้วยเป็นอะไรนะก็ มาเดินดูที step แล้วกันนะเพื่อนๆตรงนี้ที่ จุดขายอีกจุดหนึ่งเลยที่บอกว่าคนมาต้องมาถ่ายรูปกันตรงเนี้ย มันเป็นหุ่นฟางเพื่อนๆแล้วเป็นมันมีหลายตัวเลยนะเขาทำออกมาตอนแรกเข้าใจว่าแบบคงเป็นหุ่นเก่าๆหรือว่าอะไรเงี้ยไม่นะคือยังสภาพดีเหมือนที่เราเคยเห็นในภาพแบบเดียวกันเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย ดูนะ แต่ว่าอาจจะ เก็บไม่หมดนะเพราะว่ามันเยอะนะ มันเยอะให้ดูตรงนี้ก่อนเนี่ยเขาก็ทำเป็นแบบใครจะมาถ่ายตรงไหนอะไรยังไงนะ เนี่ย อันนี้ด้านนี้นะเป็นสำนักร้านแพรสำนักงานเบอร์23ดูก่อน ตรงนี้มันมี คราวที่แล้วผมมาผมอยู่ริมนู้นเลยนะเพื่อนอยู่ริมตรงนั้นน่ะ ก็เลย ทางปีกซ้ายเลยกันของตัวของลำน้ำนะผมนี่คือมาทางขวานะคราวนี้ผมมาด้านขวาแล้วก็ไม่เคยมานะ ตอนนี้ได้เห็นแล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้เองนะ เนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมนะ สวยนะ ผมยืนอยู่เนี่ยลมมันโชยพัดเข้ามาหาตัวนะมันเย็น เย็นมากเลยอะแจ๋วจริงๆดูอย่างนี้นะนี่ เห็นไหม ผมว่าเสาร์อาทิตย์เต็มนะ วันนี้วันอังคารนะครับและช่วงบ่ายสองด้วยนะก็อาจจะคนไม่ค่อยเยอะนะแต่ในความเยอะของที่เนี่ยก็คือผมไม่เห็นนักท่องเที่ยวเดินเต็มเลยนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติด้วยแหละมาชมนะอยากมาเห็นนะว่าเป็นยังไง เนี่ยได้เห็นแล้วจะเป็นหุ่นฟางนะร่างใหญ่ๆนะมีลิงอันลิงบาบูแน่ๆเลย มีช้างนะ เป็นนกก็มีนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะเดินไหวไหมไปชมใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเดินดูนะ ผมก็จะ พาให้เพื่อนให้ชมกันแบบระยะประชิดประชิดแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมางี้ก่อน ดูการออกแบบการไอเดียของเขานะผมว่าสวยมากเลยเพื่อน ดู ตรงนี้นี่อันนี้ลิงบาบูเห็นปะ อันนี้ลิงบาบู สวยเชียว เดินต่อไปนู่นเห็นไหมมีกระทิง อยู่กลางทุ่งนาแล้วก็มีช้างเห็นไหม อยู่มุมนู้นนะ ผมไม่เดินไปแล้วตรงนี้จะเป็นข้าวแล้วเพื่อน ตรงนี้เป็นแปลงข้าวเห็นปะ แต่ข้าวมันแบบเหมือนกับว่ามัน เหลืองๆนะแล้วมีบางส่วนออกรวงอยู่เห็นปะ คือ มันมีลำน้ำเป็นสวนดอกไม้นะดูนี่กัน เป็นทางเดิน โอ้นี่ไงที่ผมบอกน้ำมายังไง เห็นแล้ว มาจากตรงนี้นะครับเห็นไหม เป็นแปลงดอกไม้นะครับ โอเค เอาเรือ เอาไปนี้ดีกว่า เดินต่อไปเรื่อยๆนะนี่ตรงนี้เป็นแปลงข้าวนะ โอ้แจ๋วอะนะ แล้วก็เดินไป นี่ก็ตรงนี้ทำเป็นรูป อะไรอะคล้ายๆเป็นน้ำอะเทลงมาแล้วก็เป็นรูปดอกไม้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมแต่ว่ามือผมย้อนแสงนะ ตรงนี้อีกอันนึง นี่มุมนี้นะ ดอกไม้อาจจะแบบเฉาๆไปบ้างแต่ก็ยัง สดใสอยู่บ้างนะไม่ถึงกับน่าเกลียดนะ หรือต่อนี่ นะ location ดีมากนะเพื่อนๆคือโล่งนะ โปร่งสบายอยู่ตรงบริเวณของเขานะข้างหลังก็เป็นเขาเห็นไหม นี่มีอีกแล้วอันนี้เป็นกวางนะ เห็นไหมถึงจะเห็นทั้งกวางทั้งช้างทั้งกระทิงเห็นไหม แล้วก็เป็นนกกระยูนกกระยา นกยุง <laughs> พูดผิดนกกระยุง เห็นปะ นะ นี่เดินมาโอ้โห สวยนะเด็กๆชอบเลยนะเพื่อนๆดูแล้วกัน คือตรงเนี้ยผมเห็นเด็กๆนักท่องเที่ยวนะทั้งเกาหลีทั้งจีน ฝรั่งมากันหมดเลย เดี๋ยวดูเห็นปะตรงนี้ก็จะเป็นหมู่ของกอริลลา เห็น ปะ นี่ของกอริลลานะครับก็ นี่ก็เป็นเหมือนกันอันนี้เป็นหมูป่า นี่ เห็นไหม สวยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นคล้ายๆเป็นแลนด์มาร์กเลยใครมาคือต้องมาตรงนี้นะครับตรงที่เป็นรูปกอริลลาสองตัวเนี่ยสองสามตัวตรงนี้นะ ใครมาต้องมาถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยเห็นปะ สวยมาก นะ เห็นปะ เนี่ยผมย้อนแสงนะ เดี๋ยวกัน ไปดูมุมนู้นนะดูงี้ ตรงนี้ก็จะมีกวางมีช้างมีสิงโตนะเพื่อนนะ นี่อันนี้ เป็นหูกอริลลา น่าจะเอาหัวคนใส่เข้ามานี่ได้นะ ใช่เนี่ยเขาจะมีไม้ไปคนเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นหัวกอริลลานะ เป็นหน้ากากอ่ะ นี่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม นะ เขาก็เราไปยืนบนเนี่ยบนไม้เนี่ย เนี่ย บนไม้เนี่ยเอาหัวเข้าไปยืนนะแล้วก็เอาหัวใส่เข้าไป เนี่ยเห็นป่ะผมเข้ามาแล้วเราก็เห็นอะไรข้างในป่ะ โอ้โหแจ๋วว่ะเนี่ยก็คือเป็นตัวเราเป็นหัวกอริลลานะ โอ้ทำดีมากเลย แต่ผมไม่เห็นแล้วตัวผมเป็นยังไง นะ สวยนะดูบรรยากาศโดยรวมนะเห็นป่ะข้างบนนั้นสามารถที่จะ เขาสามารถเดินมีบันไดขึ้นด้วยเห็นไหม บันไดขึ้นที่ให้คนขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้ด้วยนะ แล้วมีป้ายเขียนว่าห้วยตึงเฒ่านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะ ผมใช้เพื่อดู วิวพาโนรามา360องศาแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ ห้วยตึงเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ในเขตอำเภอแม่ริม ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่าลืมนะครับ มาปักหมุดตรงนี้ได้เลยนะ มานะครับที่นี่ตั้งหมุดไว้เลยว่าเป็นที่ห้วยตึงเฒ่านะ มีทั้งอาหารการกินที่อร่อยรอเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะ ที่แบบเป็นซุ้มอะไรที่ผมเคยทำคลิปเมื่อคราวที่แล้วนะ มีให้เช่ารถ ATV ด้านนู้นก็มีนะและมี zipline ด้วยแหละผมเห็นอยู่ตรงด้านนู้นนะแต่ผมไม่ได้เข้าไปเจาะจงตรงนั้นนะแต่ผมผ่านมาผมเห็นนะครับก็นี่แหละนะ ห้วยตึงเฒ่านะครับจังหวัดเชียงใหม่โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชม WOW Channel ของผมนะครับแล้วก็ ถ้าหากมีสถานที่อื่นๆตรงไหนผมจะมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนได้ชมกันต่อไปนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ